สวัสดีค่ะน้อยค่ะ วันนี้เครื่องพร้อมค่ะว่าจะทำแหนมค่ะแหนมแหนมอันนี้หมูเนาะหมู1 กิโล อันนี้ก็เรียกอะไรแล้วล่ะ หนังหมู หนังหมูซื้อมาแล้วก็ต้มไว้แล้วก็แช่แข็งไว้เพื่อนๆขาเนาะ ว่าจะลอง นี่แค่แหนมมีข้าวสวยไม่มีข้าวเหนียวก็ใช้ข้าวสวยไปแล้วกันไม่รู้ใช่หรือเปล่าเนาะ กระเทียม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  แล้วก็เกลือ แต่ในก็คือไม่ได้ซื้อผงแหนมเพื่อนๆขาเนาะไม่รู้เลยว่ามันจะได้กินหรือว่าได้ทิ้งเนาะ นี่แหละวิถีเมืองนอกไหนก็ทำไม่ค่อยเป็นหรอกเพื่อนๆค่ะ อยากทำเนาะอยากทำเนาะอยากกินก็ต้องทำเนาะ มีแต่หมูไม่ผสมเนื้อเนาะ หมู1 กิโล ไม่รู้เลย น้ำตาลก็ไม่ใช่น้ำตาลดิเกลือกับชูรสก็กะกะเอาเนาะลองดูว่าเพื่อนๆกะว่ามันจะได้กินหรือว่าได้ทิ้งนะคะ แหนมค่ะแหนม